สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกๆคน คุณคิดว่าตัวเองเปิดเผยทุกเรื่องแล้ว ชีวิตจะดีขึ้นจริงๆ หรือครับ ความจริงคือการพูดทุกอย่างออกไป อาจทำลายชีวิต และความสัมพันธ์โดยไม่รู้ตัว ในคลิปนี้ผมจะเปิดเผย สิบแปด สิ่ง ที่คุณควรเก็บเป็นความลับ และทำไมการเก็บมันไว้ จึงสามารถเปลี่ยนชีวิตคุณได้อย่างมหาศาล คุณจะได้เรียนรู้วิธีปกป้องตัวเอง สร้างพลังใจ และก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง ถ้าพร้อมแล้วเตรียมรับความรู้ที่จะทำให้คุณฉลาด และเข้มแข็งขึ้นกว่าที่เคยครับ หนึ่ง แผนการในอนาคต เปรียบเหมือนเมล็ดพันธุ์ที่เพิ่งถูกฝังในดิน ลึกลงไปในความเงียบที่ไม่มีใครมองเห็น ภายในความเงียบนั้น คือที่ซึ่งความฝันเติบโตอย่างปลอดภัย ปราศจากลมแรงและฝนกรดของคำพูดลบ หรือความสงสัยจากผู้อื่น โลกภายนอกเต็มไปด้วยสายตาที่ตัดสิน ความคาดหวังที่บิดเบือน และเสียงที่พร้อมบอกว่าเป็นไปไม่ได้ หากเราปล่อยให้เมล็ดที่เพิ่งแตกหน่อ เผชิญกับสายตาเหล่านั้น ก่อนที่รากจะแข็งแรง มันอาจเหี่ยวเฉา ก่อนจะได้เห็นแสงอาทิตย์ การเก็บแผนในใจไว้เป็นความลับ คือการปกป้องพลังที่ยังบริสุทธิ์ ไม่ให้ถูกปนเปื้อนจากความคิดของคนอื่น บางครั้ง แม้แต่คนใกล้ตัวก็อาจไม่เข้าใจเส้นทางที่เรากำลังเดิน เพราะพวกเขามองผ่านสายตาของอดีต และข้อจำกัดของตัวเอง ความลับจึงไม่ใช่การปิดบังเพราะกลัว แต่เป็นการโอบอุ้มความฝัน ให้มีเวลาเติบโตอย่างมั่นคง เมื่อถึงวันที่มันแข็งแรงพอ จึงค่อยผลิใบและเผยดอกต่อสายตาทุกคน และในวันนั้น เราจะไม่ต้องใช้คำอธิบายมากมาย เพราะผลลัพธ์จะพูดแทนเราทั้งหมด ความเงียบในวันนี้จึงไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่เป็นเวทีลับที่เรากำลังซ้อมบทสำคัญของชีวิต เพื่อรอวันที่ม่านเปิดออก และแสงไฟส่องลงมา บนตัวเราอย่างสมบูรณ์ สอง จุดอ่อนของตัวเอง จุดอ่อนของเราคือบาดแผล ที่ยังไม่หายสนิท เป็นรอยร้าวที่ซ่อนอยู่ภายใต้ผิว ของความเข้มแข็งที่คนภายนอกมองเห็น หากเราเปิดเผยมันต่อสายตาทุกคน ก่อนที่เราจะเรียนรู้วิธีปกป้องตัวเอง อาจมีคนที่ใช้มันเป็นอาวุธทำร้ายเราโดยไม่ลังเล โลกไม่ได้ใจดีกับทุกคนเสมอไป บางคนยื่นมือเข้ามาช่วย แต่บางคนกลับยื่นมือเข้ามาเพื่อผลักให้ล้ม จุดอ่อนจึงควรเป็นเรื่องที่เรารู้ และเผชิญด้วยตัวเองในพื้นที่ปลอดภัย เพราะเมื่อเราเก็บมันไว้ภายใน เราจะมีเวลาค่อยๆซ่อมแซมมันอย่างเงียบๆ และเรียนรู้ที่จะเปลี่ยนมันเป็นพลัง โดยที่ไม่มีใครมาขัดขวาง หรือทำให้เราสงสัยในคุณค่าของตัวเอง การเก็บจุดอ่อนไม่ใช่การปฏิเสธความจริง แต่เป็นการป้องกันหัวใจ ไม่ให้ถูกทำร้ายซ้ำในช่วงที่ยังไม่พร้อม สักวันเมื่อเราก้าวข้ามมันได้ เราจะไม่เพียงยืนหยัดด้วยความแข็งแรง แต่ยังมีรอยแผลเป็นที่เล่าเรื่อง การต่อสู้ของเราอย่างภาคภูมิ และในวันนั้น เราจะเป็นคนเลือกเองว่า จะบอกเล่าเรื่องราวนี้กับใคร เพราะเรารู้แล้วว่า จุดอ่อนที่ผ่านการเปลี่ยนแปลง จะกลายเป็นรากฐานของความแข็งแกร่ง ที่ไม่มีใครพรากไปได้ สาม รายได้และทรัพย์สิน เป็นเหมือนรากลึกของต้นไม้ที่ซ่อนอยู่ใต้ดิน ไม่มีใครเห็นแต่เป็นสิ่งที่ค้ำจุน ให้เรายืนหยัดได้อย่างมั่นคง หากเราเปิดเผยต่อสายตาทุกคน เหมือนการขุดรากขึ้นมาอวด วันหนึ่งอาจมีคนพยายามดึงรากนั้นออก หรือทำลายมันเพื่อผลประโยชน์ของตนเอง โลกนี้มีทั้งคนที่ยินดี และภูมิใจกับความสำเร็จของเรา และก็มีคนที่เต็มไปด้วยความอิจฉา และความโลภ บางครั้งเพียงการรู้ตัวเลขหรือมูลค่าที่เรามี ก็เพียงพอให้คนบางคน สร้างเรื่องราวในหัวที่ไม่ตรงกับความจริง และใช้มันเป็นเหตุผลในการตัดสิน หรือใช้เราเป็นเครื่องมือ การเก็บความลับด้านการเงิน จึงไม่ใช่เพราะเรากลัว แต่เพราะเราปกป้องความสงบของชีวิต เราปกป้องเสรีภาพในการตัดสินใจ โดยไม่ต้องเผชิญแรงกดดันจากสายตา หรือคำพูดของใคร การที่คนอื่นไม่รู้ว่าเรามีมากแค่ไหน ทำให้เรามีอิสระที่จะใช้ชีวิตตามจังหวะของตัวเอง ไม่ต้องพิสูจน์ ไม่ต้องเปรียบเทียบ และไม่ต้องตอบคำถามที่เราไม่อยากตอบ ในความเงียบนั้น เราสามารถวางแผน เติบโต และสร้างความมั่งคั่งต่อไปอย่างสงบ เพราะสุดท้ายแล้ว ความมั่งคั่งที่แท้จริง ไม่ใช่สิ่งที่เราอวดให้ใครเห็น แต่เป็นสิ่งที่อยู่กับเราอย่างปลอดภัย และมั่นคงภายในใจ สี่ ความลับของครอบครัว เปรียบเสมือนผืนผ้าทอ ที่ถักด้วยเส้นด้ายแห่งความผูกพัน ความรัก และบางครั้งก็ปนด้วยรอยขาดรอยซ่อม ที่คนภายนอกไม่มีวันเข้าใจอย่างแท้จริง ครอบครัวคือรากเหง้าที่เรามาจาก ทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นภายในนั้น มีทั้งสิ่งงดงามและสิ่งที่บอบช้ำ หากเรานำความลับเหล่านั้น ออกไปเปิดเผยต่อโลกภายนอก มันอาจถูกตีความผิด บิดเบือน หรือถูกใช้เป็นเรื่องราวในการตัดสินเรา และคนที่เรารัก ความลับของครอบครัว จึงเปรียบเหมือนพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เราต้องปกป้อง เพราะมันไม่ใช่เพียงเรื่องราวของเราเท่านั้น แต่เป็นเรื่องราวของคนที่ผูกพันกับเราด้วยสายเลือดและหัวใจ การรักษาความลับเหล่านี้ไว้ ไม่ได้หมายความว่าเราปฏิเสธความจริง แต่คือการเลือกเก็บมันไว้ในวงที่เข้าใจ และพร้อมจะซ่อมแซมกันจากข้างใน ความเงียบที่โอบล้อมความลับของครอบครัว คือเกราะที่ช่วยให้เราสามารถเยียวยากัน โดยไม่ต้องเผชิญแรงตัดสินจากคนที่ไม่รู้ว่า ผ่านอะไรมาบ้าง เพราะในท้ายที่สุด ครอบครัวไม่ใช่ภาพลักษณ์ที่เราต้องอวด ให้สวยงามต่อสายตาทุกคน แต่คือสถานที่ที่เราสามารถเป็นตัวเองได้อย่างแท้จริง แม้จะมีรอยแผล และรอยแผลเหล่านั้น จะกลายเป็นเรื่องเล่าที่เรารู้กันเองภายในบ้าน เป็นสมบัติทางใจ ที่โลกภายนอกไม่จำเป็นต้องรู้ ห้า ความฝันลึกๆ เปรียบเสมือนเปลวไฟเล็กๆ ที่ซ่อนอยู่ในใจ เป็นไฟที่อบอุ่น และให้แสงสว่างเฉพาะทางเดินของเรา หากเรารีบร้อนเปิดมันให้โลกเห็น ก่อนที่เปลวไฟนั้นจะแข็งแรงพอ อาจมีลมแรงจากคำพูด หรือสายตาของคนอื่นพัดให้ดับลง ความฝันลึกๆมักเป็นสิ่งที่เปราะบางที่สุด เพราะมันเกิดจากความปรารถนาที่แท้จริงของหัวใจ ไม่ได้เกิดเพื่อพิสูจน์ให้ใครเห็น แต่เกิดเพื่อตอบคำถามของตัวเราเอง การเก็บมันไว้ในความลับ คือการให้พื้นที่แก่ความฝันได้เติบโตอย่างอิสระ ปราศจากการตัดสิน เปรียบเทียบ หรือการคาดหวังจากภายนอก บางครั้งแม้แต่คนใกล้ชิดก็อาจไม่เข้าใจว่า เหตุใดเราจึงปรารถนาสิ่งนั้นนัก เพราะพวกเขามองผ่านกรอบประสบการณ์ของตัวเอง ไม่ใช่ผ่านสายตาของเรา ความลับจึงกลายเป็นรัง ที่โอบอุ้มความฝันให้ค่อยๆแข็งแรง โดยไม่ถูกรบกวน จนเมื่อถึงวันที่เราพร้อม ความฝันที่เคยซ่อนอยู่จะเปล่งประกาย ออกมาอย่างงดงามและมั่นคง และในวันนั้น เราไม่จำเป็นต้องขอการยอมรับจากใคร เพราะเรารู้แล้วว่ามัน คือความจริงของหัวใจที่เราฟูมฟักมา ด้วยสองมือของเราเอง หก ปัญหาความสัมพันธ์ คือรอยร้าวที่เกิดขึ้นระหว่างหัวใจกับหัวใจ เป็นเรื่องที่ซับซ้อนและละเอียดอ่อน จนคนภายนอกไม่อาจมองเห็นทุกมุมได้ทั้งหมด เพราะไม่มีใครอยู่ในทุกวินาที ที่เรากับเขาผ่านมาด้วยกัน การเปิดเผยปัญหาเหล่านี้ต่อสายตา และความคิดเห็นของคนอื่น อาจทำให้เรื่องราวถูกตีความผิด บิดเบือน หรือถูกเติมด้วยคำแนะนำที่ไม่ได้เกิดจากความเข้าใจอย่างแท้จริง บางครั้งคำพูดเพียงไม่กี่คำจากคนนอก ก็สามารถกลายเป็นมีด ที่กรีดลึกลงไปในรอยร้าวให้ขยายกว้างกว่าเดิม การเก็บปัญหาไว้ในพื้นที่ส่วนตัว จึงไม่ใช่การปิดบังเพราะกลัว แต่เป็นการปกป้องความสัมพันธ์ ให้ยังมีพื้นที่ปลอดภัยที่เราสองคนสามารถพูดคุย แก้ไข และเยียวยากันด้วยความจริงใจ โดยไม่ถูกกระทบจากแรงภายนอก เพราะในความเป็นจริง ไม่มีใครเข้าใจความรักของเราได้ดีเท่าเราที่อยู่ในนั้น และไม่มีใครมีสิทธิ์ตัดสินว่า ควรจบหรือควรไปต่อ ยกเว้นหัวใจของคนที่เกี่ยวข้องเท่านั้น เมื่อเราสามารถข้ามผ่านปัญหาไปได้ด้วยตัวเอง ความสัมพันธ์นั้นจะยิ่งแข็งแรงและลึกซึ้ง เพราะมันผ่านการพิสูจน์ในที่เงียบสงบ ไม่ใช่ท่ามกลางเสียงโหวกเวกของโลกภายนอก เจ็ด ความดีที่เราทำเปรียบเสมือนหยดน้ำใสที่หล่อเลี้ยงหัวใจ มันงดงามที่สุดเมื่อไหลอย่างเงียบงัน โดยไม่ต้องประกาศให้ใครรู้ การทำความดีแล้วเก็บไว้ในความลับ คือการรักษาความบริสุทธิ์ของเจตนาให้คงอยู่ ไม่ให้มันถูกเจือปนด้วยความต้องการคำชม การยอมรับ หรือภาพลักษณ์ที่สร้างขึ้นต่อสายตาคนอื่น เพราะความดีที่แท้จริงไม่ต้องการเวที และไม่ต้องการเสียงปรบมือ มันเพียงต้องการให้หัวใจของเรา ยังรู้สึกอ่อนโยนต่อโลกใบนี้ การเก็บความดีไว้ในใจทำให้เราจำได้ว่าทำเพราะอยากทำ ไม่ใช่เพราะอยากให้ใครเห็น และบางครั้งความดีที่เกิดขึ้นอย่างเงียบๆ ก็มีพลังมากกว่าที่เราคิด เพราะมันไม่ได้ทำให้ผู้รับรู้สึกเป็นหนี้บุญคุณ แต่ทำให้เขารู้สึกถึงความงามของความเมตตา และอยากส่งต่อมันต่อไป การทำดีโดยไม่บอกใคร ยังเป็นการฝึกให้เราเข้าใจว่า คุณค่าที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่จำนวนคนที่เห็น แต่อยู่ที่ร่องรอยเล็กๆ ที่เราได้ฝากไว้ในหัวใจใครบางคน โดยไม่ต้องเอ่ยชื่อ และสุดท้าย ความดีที่เราทำเงียบๆนั่นแหละ ที่จะกลับมาหล่อเลี้ยงเรา ในวันที่เราต้องการกำลังใจจากตัวเองมากที่สุด แปด ความรู้สึกโกรธหรือเกลียด เป็นเหมือนเพลิงที่ลุกไหม้อยู่ภายใน มันร้อนแรงและพร้อมจะเผาผลาญทุกสิ่งที่ขวางหน้า แต่หากเราเปิดเผยไฟนั้นออกไป โดยไม่ผ่านการกลั่นกรอง มันอาจเผาทำลายความสัมพันธ์ ความไว้ใจ และภาพลักษณ์ของเรา จนไม่อาจย้อนกลับได้ การเก็บความรู้สึกโกรธ หรือเกลียดไว้เป็นความลับ จึงไม่ใช่การหลอกตัวเอง แต่เป็นการให้เวลาหัวใจได้เย็นลง เพื่อที่เราจะมองเห็นเหตุ และผลอย่างชัดเจนมากกว่า มองผ่านควันของอารมณ์ชั่ววูบ ความโกรธเมื่อถูกเก็บไว้ในพื้นที่ส่วนตัว จะกลายเป็นครูที่คอยสอนให้เรา เข้าใจตัวเองว่า จริงๆ แล้วเราต้องการอะไร และอะไรคือสิ่งที่ทำให้เราเจ็บปวด ส่วนความเกลียดนั้น เมื่อไม่ถูกเลี้ยงด้วยคำพูดหรือการกระทำ มันจะค่อยๆอ่อนแรงลง เพราะไม่ได้รับเชื้อเพลิงจากการตอกย้ำ ซ้ำไปซ้ำมา โลกไม่จำเป็นต้องเห็นทุกด้านของหัวใจเรา โดยเฉพาะด้านที่เรายังไม่พร้อมจัดการ การเก็บความโกรธและความเกลียดไว้ข้างใน จึงเป็นเหมือนการขังไฟไว้ในตะเกียง ปล่อยให้มันส่องสว่างเล็กๆ เพื่อเตือนให้เราระวัง แต่ไม่ให้มันลุกลาม จนเผาผลาญสิ่งดีงามที่เรามีอยู่ และเมื่อวันหนึ่งเราวางมันลงได้ เราจะพบว่าความเงียบที่เราเลือกในวันนั้น ได้ช่วยปกป้องเราจากความเสียใจที่ไม่จำเป็น เก้า วิธีคิดหรือกลยุทธ์พิเศษ เปรียบเสมือนแผนที่ลับ ที่ชี้ทางไปสู่จุดหมายที่เราอยากไปเพียงคนเดียว มันเกิดจากการสังเกต การเรียนรู้ และประสบการณ์ที่สั่งสมมาเป็นเวลานาน หากเราเปิดเผยมันออกไปต่อสายตา และคำวิจารณ์ของคนอื่น ก่อนที่มันจะพร้อมทำงานเต็มศักยภาพ อาจมีคนคัดลอกหรือบิดเบือนแนวทางเหล่านั้น จนเราเสียเปรียบ หรือบางครั้งเสียงจากภายนอก อาจทำให้เราสงสัยในตัวเอง และลังเลต่อการตัดสินใจ การเก็บวิธีคิดและกลยุทธ์ไว้ในความลับ คือการปกป้องความเป็นเอกลักษณ์ของเรา เป็นการให้เวลาให้ไอเดียเติบโต และแข็งแรงก่อนที่จะเผยออกไป สุดท้ายกลยุทธ์ที่ถูกฝึกฝน และเก็บรักษาไว้อย่างเงียบงัน จะสามารถสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ และเหนือความคาดหมายของใครทั้งหลาย และเมื่อวันนั้นมาถึง การประสบความสำเร็จจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญ หรือโชคช่วย แต่เป็นผลลัพธ์จากความตั้งใจ การฝึกฝน และความอดทนที่เราเลือกปกป้อง สิ่งล้ำค่าที่สุดของตัวเองไว้ในความเงียบ การเก็บความลับในครั้งนี้ จึงเป็นการลงทุนในอนาคต เป็นพื้นที่ที่ให้เรามีอิสระที่จะคิด ทำ และสร้างสรรค์โดยไม่มีใครมาขัดขวาง หรือเปรียบเทียบ และในที่สุดเมื่อความลับนั้น เผยผลลัพธ์ออกมา จะมีเพียงความภูมิใจ และความพึงพอใจ ที่เกิดจากการเดินทางของเราเองโดยแท้จริง สิบ ข้อมูลส่วนตัวของผู้อื่น เปรียบเสมือนสมบัติล้ำค่า ที่ถูกฝากไว้ในมือเรา เป็นสิ่งที่สะท้อนถึงความเชื่อใจ ความเปราะบาง และเรื่องราวที่บางครั้ง คนคนนั้นยังไม่พร้อมจะเผยต่อใคร การเก็บรักษา ข้อมูลเหล่านี้เป็นความลับ ไม่ใช่เพียงเรื่องของกฎหมายหรือมารยาท แต่เป็นการเคารพความเป็นมนุษย์ของเขา การเปิดเผยโดยไม่จำเป็นอาจทำร้ายความรู้สึก ทำลายความสัมพันธ์ และสร้างรอยแผลทางใจ ที่รักษาได้ยาก เพราะทุกคนมีสิทธิ์ที่จะควบคุมเรื่องราวในชีวิตของตนเอง และการที่เราสามารถปกป้องความลับนั้นได้ แสดงให้เห็นถึงความรับผิดชอบ ความเข้าใจ และความเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ การเก็บความลับของคนอื่น ยังช่วยให้เราเรียนรู้ที่จะอยู่กับความไว้วางใจที่ได้รับ รู้จักความอดทนและความรอบคอบในการใช้คำพูด หรือการกระทำ โลกนี้เต็มไปด้วยเสียงวิพากษ์และแรงกดดันจากภายนอก การที่เรารักษาความลับของผู้อื่นไว้เงียบๆ ทำให้เรากลายเป็นที่พึ่งและผู้ปกป้องที่มั่นคง เป็นเสาหลักของความเชื่อใจที่คนอื่นสามารถพิงได้ และในที่สุด ความสามารถในการเก็บรักษาความลับของคนอื่น จะสะท้อนกลับมาที่ตัวเราเอง ทำให้หัวใจเราเข้มแข็งขึ้น อ่อนโยนขึ้น และเข้าใจถึงคุณค่าของความเชื่อใจอย่างแท้จริง การเลือกที่จะเงียบและปกป้องเรื่องส่วนตัวของผู้อื่น จึงเป็นหนึ่งในบทเรียนชีวิตที่สำคัญที่สุด ที่สอนให้เรารู้จักความเมตตา ความเคารพ และความรับผิดชอบต่อโลกใบนี้ สิบเอ็ด อดีตที่เราอยากจบไปแล้ว เปรียบเสมือนรอยแผล และเงาที่เคยตามหลอกหลอนเรา เป็นสิ่งที่บอกเล่าถึงความเจ็บปวด ความผิดพลาด และบทเรียนที่เราเคยผ่าน แต่การนำมันออกไปพูด หรือเปิดเผยต่อผู้อื่นโดยไม่จำเป็น อาจทำให้ความเจ็บปวดนั้น ถูกหยิบยกขึ้นมาอีกครั้ง ถูกตัดสิน หรือแม้กระทั่งถูกใช้เป็นเหตุผล ในการตีความตัวเราใหม่ ในแง่ลบ อดีตเป็นเพียงส่วนหนึ่งของเรื่องราวชีวิต ไม่ใช่ตัวตนทั้งหมดของเรา การเก็บอดีตไว้เป็นความลับ จึงไม่ใช่การปิดบัง แต่เป็นการให้โอกาสตัวเองได้เยียวยา และก้าวต่อไปด้วยความสงบใจ เราจะได้เรียนรู้ที่จะปล่อยวางสิ่งที่ทำร้ายเรา และมุ่งไปสู่สิ่งที่สร้างสรรค์ในปัจจุบัน ความเงียบที่เราเลือกสำหรับอดีต ยังเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้เราได้ทบทวน เข้าใจ และยอมรับว่า มนุษย์ทุกคนล้วนเคยทำผิดพลาด แต่ไม่จำเป็นต้องให้โลกภายนอก เป็นพยานความผิดนั้นเสมอไป การเก็บอดีตไว้เงียบๆ เป็นเหมือนการวางรากฐานให้ชีวิตใหม่เติบโต โดยไม่ถูกขัดขวางจากแรงตัดสินของผู้อื่น และเมื่อเราก้าวผ่านอดีตนั้นไปได้ ความสงบ ความเข้มแข็ง และความมั่นใจในตัวเอง จะเกิดขึ้นอย่างแท้จริง เพราะเรารู้ว่าเราไม่ได้ถูกจำกัดด้วยสิ่งที่เกิดขึ้น แต่เราถูกกำหนดด้วยวิธีที่เราเลือกเดินต่อไปในวันนี้ สิบสอง ปัญหาสุขภาพบางอย่าง เปรียบเสมือนเงาที่ซ่อนอยู่ภายในร่างกาย เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน และเกี่ยวข้องกับความเปราะบางทั้งกายและใจ การเปิดเผยต่อสาธารณะ โดยไม่จำเป็นอาจทำให้เราเผชิญกับสายตาแห่งความสงสัย ความตัดสิน หรือแม้กระทั่งความกังวลเกินจริงจากคนรอบตัว การเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับ ไม่ใช่การปิดบังเพราะความอาย แต่เป็นการให้เกียรติ และรักษาศักยภาพของตัวเอง ในการจัดการปัญหาอย่างสงบและมีสติ เราจะได้มีเวลาเรียนรู้ ทำความเข้าใจ และวางแผนดูแลตัวเอง โดยไม่ถูกรบกวนจากความคาดหวัง หรือคำวิจารณ์จากผู้อื่น การเก็บความลับยังช่วยให้เราโฟกัสกับการฟื้นฟู และการปรับตัวโดยไม่ต้องแบกรับภาระทางอารมณ์ จากความคิดเห็นที่ไม่จำเป็น บางครั้งความเงียบและความเป็นส่วนตัว คือเวทีที่ดีที่สุดให้ร่างกายและหัวใจได้ฟื้นฟู เมื่อเราพร้อมและมั่นใจแล้ว การตัดสินใจเปิดเผยเรื่องราว ก็จะเกิดจากความสมัครใจ ไม่ใช่จากความกดดันใดๆ และในวันนั้นความเข้มแข็งที่เกิดจากการอดทน และดูแลตัวเองในความเงียบ จะทำให้เราเข้าใจคุณค่าของชีวิต และสุขภาพในแบบที่ลึกซึ้งที่สุด เราจะเรียนรู้ว่าการรักษาความลับบางเรื่อง คือการปกป้องตัวเองและอนาคตของเรา เป็นการให้เกียรติทั้งร่างกายและหัวใจ และเป็นบทเรียนที่สอนให้เราเข้มแข็ง และมีสติท่ามกลางโลกที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายรอบตัว สิบสาม ข้อผิดพลาดครั้งใหญ่ เปรียบเสมือนรอยร้าวลึก ที่เกิดขึ้นบนเส้นทางชีวิต เป็นบทเรียนที่เจ็บปวด แต่เต็มไปด้วยโอกาสในการเรียนรู้ หากเรานำมันไปเปิดเผยต่อสาธารณะโดยไม่จำเป็น อาจมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ คำตัดสิน หรือความคาดหวังที่บั่นทอนกำลังใจเรา ทำให้เราเริ่มสงสัยในความสามารถ และคุณค่าของตัวเอง การเก็บข้อผิดพลาดไว้เป็นความลับ ไม่ใช่การหลบหนีจากความจริง แต่เป็นการให้เวลาตัวเองในการทบทวน เข้าใจ และปรับตัวอย่างเงียบสงบ เพื่อเปลี่ยนความเจ็บปวดนั้น ให้กลายเป็นพลังและภูมิปัญญา การเก็บไว้ในความลับยังช่วยให้เราเลือกวิธีแก้ไข และวางแผนเดินหน้าต่อได้อย่างมั่นใจ โดยไม่ถูกรบกวนจากแรงกดดันภายนอก ข้อผิดพลาดที่ได้รับการสะท้อนในความเงียบ จะค่อยๆกลายเป็นครูผู้ทรงคุณค่า สอนให้เราเข้าใจว่าความล้มเหลว ไม่ใช่สิ่งที่จะกำหนดตัวตนของเรา แต่เป็นบทเรียนที่ทำให้เราเติบโต และแข็งแรงมากขึ้น เมื่อเราพร้อมที่จะแบ่งปันผลลัพธ์จากบทเรียนเหล่านั้น โลกจะได้เห็นความสำเร็จ และความเข้มแข็ง ที่แท้จริงของเรา ไม่ใช่แค่เรื่องราวของความผิดพลาด แต่เป็นเรื่องราวของการเรียนรู้ การยืนหยัด และการก้าวไปข้างหน้าด้วยหัวใจที่เข้มแข็ง และเปี่ยมด้วยความภูมิใจในตัวเอง การเก็บข้อผิดพลาดไว้ในความลับ จึงเป็นการปกป้องศักยภาพและอนาคตของเรา เป็นเวทีส่วนตัวที่ให้เราได้ฝึกฝน เรียนรู้ และเติบโตอย่างแท้จริง สิบสี่ ความคิดสร้างสรรค์ที่ยังไม่ลงมือ เปรียบเสมือนเมล็ดพันธุ์ที่รอวันเติบโตในดินอันอุดม ความคิดเหล่านี้เต็มไปด้วยพลังและศักยภาพ แต่ก็เปราะบาง หากเรารีบเผยต่อสายตาคนอื่นก่อนที่มันจะพร้อม อาจมีเสียงวิพากษ์ ความคาดหวัง หรือคำแนะนำที่บิดเบือนแนวทางของเรา ทำให้ความคิดนั้นสั่นคลอน และสูญเสียความบริสุทธิ์ ความคิดสร้างสรรค์ต้องการพื้นที่ส่วนตัว เพื่อเติบโตอย่างอิสระ โดยไม่มีแรงกดดันหรือแรงเปรียบเทียบจากภายนอก การเก็บมันไว้เป็นความลับคือการให้เกียรติ และปกป้องสิ่งที่เกิดจากหัวใจ และจิตวิญญาณของเรา เป็นการให้เวลาแก่ตัวเองในการสำรวจ ทดลอง และปรับแต่งให้สมบูรณ์ก่อนที่จะนำออกมาใช้ การเก็บความคิดเหล่านี้ไว้เงียบๆยังสอนให้เราอดทน และเชื่อมั่นในกระบวนการของตัวเอง รู้จักคุณค่าของการรอคอย และเข้าใจว่าความสำเร็จไม่ได้เกิดจากการเร่งรีบ แต่เกิดจากการฟูมฟักอย่างตั้งใจ เมื่อความคิดสร้างสรรค์นั้นพร้อม เราจะสามารถลงมือทำด้วยความมั่นใจ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจะสะท้อนถึงความคิด และความตั้งใจของเราอย่างแท้จริง ไม่ใช่เพราะใครเห็นหรือยกย่อง แต่เพราะมันเกิดจากพลังของเราเอง การเก็บความคิดสร้างสรรค์เป็นความลับ จึงเป็นการปกป้องความบริสุทธิ์ของแรงบันดาลใจ เป็นการสร้างเวทีให้ความคิดได้เติบโตอย่างแข็งแรง และในที่สุดมันจะเผยตัวออกมาอย่างงดงาม และทรงพลัง ในเวลาที่เหมาะสมที่สุด สิบห้า รหัสผ่านและข้อมูลความปลอดภัย เปรียบเสมือนกุญแจลับ ที่เปิดประตูสู่พื้นที่ส่วนตัวของชีวิตเรา เป็นสิ่งที่คุ้มครองทรัพย์สิน ความทรงจำ และความสงบใจจากโลกภายนอก การเปิดเผยสิ่งเหล่านี้โดยไม่ระมัดระวัง เปรียบเหมือนการยื่นประตูให้ใครก็ได้เข้ามา โดยไม่มีการตรวจสอบ ซึ่งอาจนำมาซึ่งความเสียหาย การละเมิด และความสูญเสียที่เราหลีกเลี่ยงได้ การเก็บข้อมูลเหล่านี้เป็นความลับ ไม่ใช่เพียงเรื่องของเทคนิค หรือความปลอดภัยทางดิจิทัล แต่เป็นการฝึกวินัย และความรับผิดชอบต่อชีวิตของเราเอง เป็นการเรียนรู้ที่จะปกป้องสิ่งที่สำคัญ และมีค่าโดยไม่ต้องพึ่งพาคนอื่น ความลับเหล่านี้ยังสะท้อนถึงการเคารพตัวเอง และสิ่งที่เราได้สร้างขึ้น เป็นการตระหนักว่าความปลอดภัย และความสงบในชีวิตมักเกิดจากความรอบคอบ และความระมัดระวัง ไม่ใช่เพียงโชคหรือความบังเอิญ การรักษาความลับเช่นนี้ ช่วยให้เราสามารถใช้ชีวิตอย่างมั่นใจและอิสระ เพราะเรารู้ว่าเรามีพื้นที่ปลอดภัยของตัวเอง ที่ไม่มีใครสามารถล่วงล้ำได้ การเก็บรหัสผ่านและข้อมูลความปลอดภัย จึงไม่ใช่การซ่อนตัว แต่เป็นการสร้างเกราะป้องกัน ให้ชีวิตมีสมดุลและมั่นคง เป็นบทเรียนที่สอนให้เราเห็นคุณค่าของความรอบคอบ ความรับผิดชอบ และความระมัดระวัง ในทุกย่างก้าวของชีวิต และเมื่อเราปฏิบัติสิ่งนี้ได้อย่างสม่ำเสมอ เราจะรู้สึกถึงความสงบ และความมั่นใจที่เกิดจากการปกป้องสิ่งที่สำคัญอย่างแท้จริง สิบหก ข้อตกลงทางธุรกิจที่ยังไม่เปิดเผย เปรียบเสมือนเมล็ดพันธุ์ของโอกาส และอนาคตที่เรากำลังปลูกไว้ ความลับเหล่านี้ คือหลักฐานของความสำเร็จที่ยังไม่เกิดขึ้น การเปิดเผยก่อนเวลาอาจทำให้คู่แข่งได้เปรียบ ถูกบิดเบือน หรือเกิดความเข้าใจผิดที่ทำลายความเชื่อใจ และโอกาสของเรา การเก็บข้อตกลงเหล่านี้ไว้เป็นความลับ ไม่ใช่เพียงเรื่องของกฎหมายหรือกลยุทธ์ แต่เป็นการให้เกียรติและปกป้องสิ่งที่เรากำลังสร้าง เป็นการฝึกวินัย ความอดทน และความรอบคอบในการบริหารสิ่งที่มีค่า ความลับทางธุรกิจเป็นพื้นที่ส่วนตัว ที่ให้เรามีเวลาไตร่ตรอง ปรับกลยุทธ์ และวางแผนอย่างมั่นคง โดยไม่ถูกรบกวนจากแรงกดดันภายนอก หรือคำวิจารณ์ที่อาจไม่เข้าใจภาพรวมทั้งหมด การเก็บไว้เงียบๆ ยังสอนให้เราเรียนรู้คุณค่าของความเชื่อใจ การรับผิดชอบ และการตัดสินใจด้วยความมั่นใจ ในสิ่งที่เรารู้และเข้าใจเพียงผู้เดียว เมื่อเวลาที่เหมาะสมมาถึง ข้อตกลงที่ถูกเก็บไว้อย่างรอบคอบนั้น จะถูกเผยออกมาอย่างมีพลัง สามารถสร้างผลลัพธ์ที่เหนือความคาดหมาย และสะท้อนถึงความตั้งใจ ความมุ่งมั่น และการวางแผนอย่างลึกซึ้งของเรา การเก็บข้อตกลงทางธุรกิจไว้เป็นความลับ จึงไม่ใช่การซ่อนสิ่งสำคัญ แต่เป็นการสร้างเวทีให้สิ่งที่เราฝันไว้ เติบโตอย่างมั่นคงและงดงาม เป็นบทเรียนชีวิตที่สอนให้เราเข้าใจว่า ความอดทน ความรอบคอบ และความรับผิดชอบเป็นกุญแจสำคัญ สู่ความสำเร็จอย่างแท้จริง สิบเจ็ด ความสำเร็จที่ยังไม่ถึงเวลาเปิดตัว เปรียบเสมือนเพชรที่ยังไม่ได้เจียระไน รอวันที่จะส่องประกายเต็มที่ ความสำเร็จเหล่านี้เกิดจากความพยายาม ความอดทน และการต่อสู้ที่เราเผชิญเพียงลำพัง หากเรารีบเปิดเผยก่อนเวลา อาจมีเสียงวิจารณ์ ความอิจฉา หรือแรงกดดันจากภายนอกเข้ามา ทำให้เราเริ่มสงสัยในคุณค่าของตัวเอง หรือเปลี่ยนทิศทางความตั้งใจของเรา การเก็บความสำเร็จไว้เป็นความลับ ไม่ใช่การปิดบัง แต่เป็นการปกป้องความบริสุทธิ์ของแรงพยายาม และการสร้างสรรค์ เป็นการให้เวลาให้ความสำเร็จนั้นเจริญเติบโต และมั่นคงก่อนที่จะเผยออกสู่สายตาผู้คน เมื่อเก็บไว้ในความลับ เรามีโอกาสที่จะเตรียมตัวให้พร้อม เข้าใจผลลัพธ์ และวางแผนการนำเสนออย่างมั่นใจ ความลับของความสำเร็จยังเป็นแรงผลักดัน ให้เราทำงานด้วยความมุ่งมั่น โดยไม่ต้องพึ่งพาการยกย่องหรือคำชมจากใคร การรอคอยและปกป้องสิ่งที่สำคัญที่สุด ทำให้เราฝึกความอดทนและความรอบคอบ เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม ความสำเร็จนั้นจะปรากฏอย่างงดงาม สะท้อนถึงความพยายาม การวางแผน และความตั้งใจอย่างแท้จริง การเก็บความสำเร็จที่ยังไม่ถึงเวลาเปิดตัวเป็นความลับ จึงเป็นการสร้างเวทีให้ชีวิตได้เติบโตอย่างมั่นคง และเต็มไปด้วยคุณค่า เป็นบทเรียนที่สอนให้เราเข้าใจว่า ความสำเร็จที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การถูกมองเห็น แต่เกิดจากการเดินทาง การฝึกฝน และการปกป้องสิ่งที่เรารัก จนถึงเวลาที่เหมาะสมที่สุด สิบแปด ความสุขเล็กๆของคุณ เปรียบเสมือนดวงไฟเล็กๆที่ส่องสว่างอยู่ในใจ เป็นสิ่งที่อบอุ่นและเติมเต็มชีวิตอย่างเงียบงัน ความสุขเหล่านี้อาจเป็นช่วงเวลาสั้นๆที่หัวใจได้ยิ้ม รสชาติของกาแฟยามเช้า แสงแดดอ่อนๆที่สาดลงมาบนใบหน้า หรือเสียงหัวเราะเบาๆที่เกิดขึ้นเพียงกับตัวเอง การเก็บความสุขเล็กๆเหล่านี้ไว้เป็นความลับ ไม่ได้หมายความว่าเราปิดกั้นตัวเอง แต่เป็นการให้พื้นที่แก่ตัวเรา ได้สัมผัสความสุขอย่างแท้จริง โดยไม่ต้องถูกเปรียบเทียบ ถูกตัดสิน หรือถูกรบกวนจากความคาดหวังของใคร การเก็บไว้เงียบๆ ทำให้เราได้ฝึกฝนความตระหนักรู้ และความขอบคุณต่อสิ่งเล็กๆ ที่คนอื่นอาจมองข้าม ความสุขเล็กๆ ที่เก็บไว้ ยังเป็นแหล่งพลังงาน และแรงบันดาลใจให้เราก้าวผ่าน วันที่เหน็ดเหนื่อยและความท้าทายต่างๆในชีวิต เมื่อเราไม่จำเป็นต้องอวด หรืออธิบายสิ่งที่ทำให้เราอบอุ่นหัวใจ ความสุขเหล่านั้นจะงอกงามอย่างแท้จริง เป็นความสงบที่เกิดขึ้นจากภายใน ไม่ขึ้นอยู่กับคำชมหรือการยืนยันจากผู้อื่น การเก็บความสุขเล็กๆ เป็นความลับ จึงเป็นการปกป้องสิ่งที่มีค่าและบอบบาง เป็นการให้รางวัลกับตัวเองอย่างเงียบๆ และสร้างเวทีให้หัวใจ ได้รู้จักคุณค่าของความสงบ ความพอใจ และความสุขที่แท้จริง ที่ไม่จำเป็นต้องประกาศให้ใครเห็น แต่สามารถเติมเต็มชีวิตเรา ได้อย่างลึกซึ้งและยาวนาน จำไว้ให้ดีนะครับ ชีวิตที่มั่นคงไม่ได้อยู่ที่คุณเปิดเผยทุกอย่าง แต่เกิดจากการรู้จักเลือกเก็บบางสิ่งไว้เป็นความลับ สิบแปด สิ่งที่เราแชร์วันนี้คือกุญแจเล็กๆ ที่ช่วยปกป้องความสัมพันธ์ ความสำเร็จ และความสงบใจของคุณ การเก็บความลับไม่ใช่การซ่อน แต่เป็นการสร้างพลังและภูมิคุ้มกันให้ชีวิต คุณจะเรียนรู้วิธีใช้ความลับ เป็นเครื่องมือให้ตัวเองแข็งแรงและฉลาดขึ้น เริ่มฝึกตั้งแต่วันนี้ เพื่อให้ชีวิตเดินไปอย่างมั่นคง และเต็มไปด้วยพลังที่แท้จริง จำไว้ว่า ความรู้ที่คุณนำไปใช้วันนี้ จะเปลี่ยนวิธีที่คุณคิด และตัดสินใจไปตลอดชีวิต สุดท้ายนี้ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ ช่อง Mindset ที่เริ่มจากศูนย์ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ